ขณะที่บรรยากาศที่วัดอรุณราชวรารามกรุงเทพมหานคร หลังประกาศงดกิจกรรมภายในวัดครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมไปจนถึง 31 มกราคม บรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนดิลก เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามนำพระภิกษุสามเณรและเจ้าหน้าที่ของวัดมากกว่า 80 คน ช่วยกันทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโดยรอบวัดนะคะ ทั้งบริเวณโดยรอบพระปรางวัดอรุณ รวมถึงภายในพระอุโบสถค่ะ ก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อชนิดแห้งพิเศษ ไม่ส่งผลกระทบกับโบราณสถานและภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ คือแม้ว่าวัดอรุณจะประกาศปิดค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทางวัดเองเขาจัดเตรียมแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่าแอปเดียวเที่ยวทั่ววัดให้ทั้งนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชน สแกน QR Code นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปชื่นชมความงามภายในวัดได้ แบบเสมือนจริง 360 องศากันเลยค่ะ
วันพรุ่ง